ครั้งแรกในเมืองไทยกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของสเกิร์ตหน้ารถเพียงรุ่นเดียวที่สามารถใช้ได้กับรถยนต์ทุกยี่ห้อ ทั้งรถยุโรปและรถญี่ปุ่น Sunshine Rubber Lip Sunshine Rubber Lip ด้วยคุณสมบัติที่ใช้เนื้อยางชนิดพิเศษ เมื่อเราติดตั้งสามารถโค้งเว้าไปตามเนื้อที่ที่เราติดตั้งได้ทำให้รถดูสวยงาม อีกทั้งยังช่วยในการป้องกันการขูดขีดที่จะมาทำลายตัวรถในกรณีที่รถมีการเสียดสี Sunshine Rubber Lip มีวิธีการติดตั้งที่ง่าย สะดวก รวดเร็ว ซึ่งคุณสามารถติดตั้งได้เอง โดยเริ่มจาก 1. เช็ดทำความสะอาดพื้นผิวรถบริเวณที่จะติดตั้ง sunshine rubber lip 2. เช็ดพื้นผิวรถอีกครั้งด้วยแอลกอฮอล์ 3. ใช้แผ่นทำความสะอาด 3M ที่แถมมาในชุดเช็ดซ้ำอีกครั้ง 4. จากนั้นใช้ไพรเมอร์ที่แถมมาในชุด โดยเวลาจะใช้ให้หักตรงกลางก่อน แล้วจะมีน้ำยาไหลออกมาจากด้านบนตรงสำลี จึงทำการลงไพรเมอร์บริเวณขอบสองข้างของกันชน และตรงจุดมุมที่มีความโค้งมากๆ 5. ทำการติดลิป ขอบยาง โดยค่อยๆลอกกาวออกมาเป็นส่วนๆ โดยติดไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงขอบอีกด้าน 6. เมื่อติดครบแล้วให้ใช้ตัวรีดหรือผ้าสะอาดขยำเป็นก้อน กลิ้งทับเพื่อให้กาวสองหน้าติดสนิทกับกันชน ง่าย สะดวก รวดเร็ว สวยงาม ใช้เวลาในการติดตั้งไม่เกิน 20 นาที หลังจากติดตั้งแล้วสามารถใช้งานได้เลย สำหรับศูนย์บริการ คุณไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว ว่าจะต้องเก็บสต็อกสเกิร์ตหลายรุ่นไว้เพื่อบริการลูกค้า ซึ่งเป็นการสิ้นเปลืองในการจัดเก็บ เพราะคุณไม่มั่นใจว่าลูกค้าจะเอารถรุ่นไหนมารับบริการ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป Sunshine Rubber Lip นวัตกรรมใหม่ที่สามารถตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้าคุณได้